คำเตือน ซีดีชุดนี้ ถ้าใครปลอมจะหายนะ ครอบครัวถึงกับวิบัติ และถ้าใครซื้อของแท้ จะเจริญรุ่งเรืองทั้งครอบครัว
ขอทานอ่ะ
หลบอยู่ในถ้ำตัวเดียว
เราไม่อยู่หลายๆตัวแล้วเฮ้ย
เจ้าขา
หลายตัวมันคับ
ไม่ได้ทำทำตาแย่งกันกินด้วย
เนี่ยพอพูดถึงขอทานนะ
ทำไม
มีขอทานแขนด้วนสองข้างคนหนึ่ง
โอ้โห
แล้วก็ขาด้วนอีกสองข้าง
อ่ะ
อ้าว
แล้วตาบอดอีกทั้งสองข้างไปนั่งขอทานรวมกันไอ้แดดก็ร้อน
โอ้โห
อ่ะ
ทีนี้ เงินก็ไม่ได้
ไม่ได้ตังค์
ไอ้แขนด้วนบอกเป็นเพราะมึงนั่นแหละมานั่งข้างกูเดี๋ยวกูต่อยหน้าแตกเลยไอ้ขาด้วนไอ้แขนด้วนบอก
แค่ด้วนนะ
อ่าไอ้ขาด้วนบอกเพราะมึงแหละเดี๋ยวกูเตะก้านคอเลยบอก
โอ้โห
ไอ้ตาบอดเฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าทะเลาะกันกูไม่อยากเห็นเลือด
แม่มันเนอะมันดุเดือดนะ
เขาคุยกันเขาคุยกัน
ไปด้วยกันไปด้วยกัน เอาอย่างนี้นะ ก็ทุกอย่างก็ร้องกันมาหลายแบบหลายไอ้ทำนองเพลงขอทานเนี่ยเนาะก็ที่จริงก็เรื่องราวก็มากมายแต่ว่าวันนี้นะก็ร้องกันซะเหนื่อยเลยก็อย่างนี้นะพวกเราก็เต็มที่กับชุดนี้นะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะ
เป็นเพลงพื้นบ้าน
บริษัทของ โฟร์ เอส Thailand เนี่ยจะพยายามอนุรักษ์รักษา เพล พื้นเมืองเก่าๆแต่ว่าต้องปรับปรุงประยุกต์เนื้อหามาให้มันเป็นเรื่องเป็นราวเอาของเก่าจริงๆเราก็หาไม่ค่อยได้จำได้ไม่หมดนะคะ
ฮะ
ก็หวังว่าท่านผู้ชมทั้งหลายคงจะติดตามพวกเราในชุดต่อๆไปนะคะ
คงจะอุดหนุนชุดนี้ด้วยของจริง
ของจริง
อย่าซื้อของปลอมนะครับนะฮะโดยบริษัท โฟร์ เอส Thailand ก็จะนำเสนอเพลงเพราะๆแบบนี้มาให้ท่านได้ชมแล้วก็ได้ฟังกัน
กันโชคดีมีสุขจาก โฟร์ เอส Thailand สวัสดีคะ
สวัสดีครั่ บ